สวัสดีพี่น้องตั้งหลายมื้อนี้ก็ติป้าตุกอมาแอวกาดนัดค่ะทุกวันพุธค่ะเนาะที่มีกาดนัดตีบ้านเอ่อป่ามืดค่ะเนาะตุกอวันพุธนี่ที่มีผักซุกกับข้าวซุกจีค่ะเพราะว่าเป็นวันธรรมดาก็ที่มีผักเยอะนางเขียวขายค่ะเนาะผักซุกซ้ำก็มีกะฮือค่ะ
ดูก่อนนะคะ
เปิดขายตั้งแต่ สิบสอง กลางวันถึงเก้าโมงกลางคืนค่ะเนาะตุก็ใครมาซื้อใครมาจ่ายสังก็ป่าหมึดนี่ก็มีพักน้ำบันน้ำมีของกินของใจน้ำบันน้ำค่ะของทอดของปิ้งของยางก็มีค่ะเนาะเขามาเลือกซื้อกันค่ะว่าที่ซื้อสั่งเนาะโอ้ไก่น้ำปลาก็มีค่ะไม่ได้กินถึงไหนอ่ะกินหันไก่ต้มน้ำปลาสำคิดถึงกรุงเทพค่ะเหมือนนั้นอยู่กรุงเทพในซื้อกินบ่อยๆที่เปิ้นขายกาดนัดติในกรุงเทพที่ห้วยขวางหันค่ะเนาะอ่านั่นปฏิมีน้ำจิ้มซีฟู้ดปันทางค่ะเนาะอันนี้เป็นขายเป็นโตน่าจะมีซีฟู้ดปันเนาะเมื่อนี้ฝนหาลงหาใหญ่ตกมายอค่ะตุกอแต่น้องอยู่ของเฮาโลนาก็ประตูติ๊ก <laughs> นางบอกหอบมากาดหอบมากาดว่าแต่ว่าฝนซ้ำตกแล้วค่ะสมก็เป็นลูกก็ติดอยู่ในกากตึงหึงค่ะเนาะฝนตกค่ะลงหาใหญ่เฮียงๆกำเดียวค่ะอันนี้นี่เป็นคลิปถ่ายตีเบอร์ปาตีแล้วยาวค่ะเนาะปากาดปลามือนี่ตอนเจ้าก็คนกึนกึนมากึนกำเดียวค่ะอันนี้เป็นตอนลาค่ะเนาะเป็นตอนลานี่ก็เปิดขายผักขายเยอะในกาดก็มีน้ำอยู่ค่ะอ่าแต่ว่ามันก็น้ำเหมือนตอนเจ้านั่นค่ะเนาะตอนเจ้าก็มีของกินของใจของป่าสักนิดก็มีน้ำน้ำค่ะโอ้แต่ฝนตกค่ะลงหาใหญ่เฮียงเตะๆค่ะเนาะปูน้ำท่วมทางแกสองก็เมนูก็จากออกเมื่อง่ายๆค่ะเพราะว่าฝนตกแห้งนะคะเนาะเอาจองมาอย่างเดียวเลยค่ะสองก็ก็ได้ไปฝนเอิญนี่ก็จังที่ได้ปอกไปค่ะโอ้เหมือนในที่เอิญก็มูค่ะโตโปโปโปทันนี่ทะเลค่ะเนาะกาดปลาหมึกนี่ก็ใหญ่ว่าใหญ่ก็เดียวค่ะแต่ตังในก็ใหญ่ว่าใหญ่ตังนอกก็มีที่ขายทางค่ะเนาะขายผักจอดผักเจค่ะมีทั้งของเจียงตุ้งของป่าของเจ้านี่ก็มีนะมาน้ำกำเดียวข้าวฟืนข้าวซอยก็มีค่ะตุกก็